ครับก็พบกับผมเองนะครับผมนะจากร้านNumusicอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นกีตาร์นะครับผมนะเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับผมนะของ CAROLS นะครับผมนะก็จะตัวนี้มีสวิตช์ booster ในตัวนะครับผมนะดังเบานะครับผมนะมี สไลด์ห้าแก๊กนะครับผมนะห้าสไลด์นะครับผมนะเป็น single single ham นะครับผมนะมี volume มีโทนนะครับผมนะแล้วก็ลูกบิดก็จะมีที่ล็อกสายให้แบบนี้นะครับผมนะนี่เป็นลูกบิดล็อกสายอย่างดีนะครับ แล้วก็มีคันโยกนะครับผมมีคันโยกให้นะครับผมนะเป็นกีตาร์สี sunburst นะครับผมนะสวยมากเลยนะครับผมนะดีไซน์สวยมากนะครับผมนะ ราคาเจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาปกติก็จะอยู่ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะก็ทางร้านเรานะครับผมจัดโปรโมชั่นก็เหลือเพียง สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะก็ถ้าไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผมนะหรืออยากจะมาลองกีตาร์ที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะก็สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมนะถ้าไหนสนใจก็รีบมาเลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมจะลองเสียงคร่าวๆให้ดูกันก่อนนะครับผมนะ ครับผมก็ก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ